หลังจากความผิดหวังกับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร 2024 คีเลียน เอ็มบัปเป้ก็มาถึงเรอัลมาดริดด้วยการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรอัลมาดริดเปิดตัวเอ็มบัปเป้ที่สนามซานติเอโกเบอร์นาเบลในฐานะผู้เล่นคนสำคัญของเรอัลมาดริด และเป็นการย้ายแบบฟรีค่าตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล พร้อมโบนัสการเซ็นสัญญาที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 120-150 ล้านยูโร พร้อมกับเงินค่าเหนื่อยปีละ 15 ล้านยูโร วันเปิดตัวของเอ็มบัปเป้ที่เรอัลมาดริดเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากแฟนบอลที่เข้ามาในสนามกว่า 80,000 คน เอ็มบัปเป้ได้พูดกับแฟนบอลในวันนั้นว่า ผมใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้เล่นให้กับเรอัลมาดริด และตอนนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เรอัลมาดริดเปิดตัวจูดเบลลิงแฮมด้วยค่าตัว 103 ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริม การมาถึงของจูดเบลลิงแฮม ทำให้เกิดคำถามมากมายว่าเขาจะเข้ากับระบบไหม และจะเล่นตำแหน่งไหนในทีมชุดนี้ แน่นอนว่าคาร์โล อันเชลอตติมีคำตอบนั้นรอไว้อยู่แล้ว จากเมื่อก่อนเคยใช้ระบบ 4-3-3 ในช่วงที่เบนเซม่าเล่นเป็นกองหน้า แต่ฤดูกาลที่แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ระบบ 4-4-2 โดยมีจูดเบลลิงแฮมเล่นตรงแดนกลาง แม้ฤดูกาลที่แล้วจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอยู่บ้าง แต่อันเชลอตติก็แสดงให้เห็นถึงการแก้เกมที่ยืดหยุ่นด้านแทคติกได้อย่างชาญฉลาดเมื่อถึงคราวจำเป็น สำหรับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้ เราคงต้องมาวิเคราะห์กันว่าอันเชลอตติจะมีคำตอบอย่างไรกับตำแหน่งการเล่นของเอ็มบัปเป้กันครับ แนวทางแผนการเล่นที่อันเชลอตติที่จะใช้งานเอ็มบัปเป้ย่อมไม่เหมือนฤดูกาลที่ใช้กับเบลลิงแฮม และฤดูกาลใหม่นี้ก็จะไม่มีโทนี่โครสคอยบัญชาการเกมแดนกลางให้ทีมอีกแล้ว แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ ปีนี้มีการแข่งขัน 2 รายการระดับทวีป ทั้งยูโรและโคปาอเมริกาที่ดันมาเตะพร้อมกันอีก ทำให้นักเตะจำนวนมากของทีมเพิ่งจะเสร็จภารกิจรับใช้ทีมชาติ อันเชลอตติคงไม่คาดหวังอะไรมาก เร็วสุดทีมจะครบองค์ประชุมก็คงประมาณวันที่ 8 สิงหาคมนู้นเลยครับ หลังจากนั้น 15 สิงหาคม ก็ต้องลงเตะถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพกับอตาลันตาในเมืองวอร์ซอของโปแลนด์ สถานการณ์นี้ทำให้การเรียกความฟิตของนักเตะช่วงปรีซีซั่นจะมีความยุ่งยากมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางกับการวางแผนรูปแบบการเล่นใหม่ของทีม เหนือสิ่งอื่นใดแนวคิดทั้งหมดนี้ต้องมาจากพื้นฐานความสมดุลของทีม ซึ่งเป็นแนวคิดที่อันเชลอตติมักจะพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง ในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ เชื่อว่าเรอัลมาดริดมี2แผนที่จะสลับกันใช้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงการเล่นเกมรุกหรือเกมรับเท่านั้น เมื่อทีมต้องมาตั้งรับ แผนการเล่นก็จะเปลี่ยนไปเป็นระบบ 4-4-2 โดยให้วินิซิอุส จูเนียร์และเอ็มบัปเป้ยืนเป็นคู่หน้า และมีเบลลิงแฮมเป็นปีกซ้ายที่เป็นตัวหลอกคอยเติมเกมรุกจากด้านข้าง ส่วนแดนกลางก็จะให้ชูอาเมนี่และบาเบเดจับคู่แผงมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยมีโรดริโก้ถอยลงมาเล่นปีกฝั่งขวา การเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาอาจจะมีประเด็นอยู่บ้าง เพราะในช่วงปี 2022 ที่เอ็มบัปเป้มีข่าวว่าจะย้ายมาเรอัลมาดริด เขาบอกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการเล่นตำแหน่งทางฝั่งขวา เพราะตอนนั้นมีวินิซิอุสจูเนียร์เล่นกองหน้าทางฝั่งซ้าย และเบนเซม่าเล่นกองหน้าตัวเป้า สองคนนี้เล่นได้สุดยอดเข้าขากันมาก ฤดูกาลที่ผ่านมา วินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในอาชีพของเขา ในตำแหน่งทางด้านซ้ายที่เอ็มบัปเป้ถนัดด้วยครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ตอนเปิดตัวกับสโมสรเรอัลมาดริดไว้ว่า ตำแหน่งไหนที่เหมาะสมกับเขา ผมเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกขึ้นอยู่กับที่โค้ชต้องการให้ผมเล่น เหมือนอย่างที่ผมเคยเล่นกับเปแอสเช โมนาโก และทีมชาติฝรั่งเศสด้วย แหล่งข่าววงในบอกว่าตอนนี้ ทางสโมสรยังไม่ได้พูดคุยเรื่องตำแหน่งกับเอ็มบัปเป้ แต่เชื่อว่าเอ็มบัปเป้จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาในทีมเรอัลมาดริดก็ยังมีอยู่บ้าง ในกรณีของโรดริโกเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีม การให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมิถุนายนทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับคำถามที่ถามเกี่ยวกับการที่เอ็มบัปเป้ย้ายมาเรอัลมาดริด แน่นอนว่าความจริงแล้ว อันเชลอตติยังคงไว้วางใจในฝีเท้าของโรดริโกอยู่ ในแผนแท็กติกใหม่โรดริโกยังเป็นคนสำคัญที่จะช่วยประสานกับบาลเบเดทางฝั่งขวา แม้จะถูกมองว่าเป็นการเสียสละการเล่นเกมรุก เหมือนช่วงที่แกเรตเบลเคยถูกขอร้องช่วงที่มีเบนเซม่าและคริสเตียโนโรนัลโดเล่นร่วมกัน กลับมาที่สไตล์หลักของทีมที่ต้องสร้างความสมดุล อันเชลอตติยังคงมุ่งมั่นชัดเจนตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่า ทุกคนจะต้องมีแนวคิดเดียวกันในการโจมตีคู่แข่ง และเหนือสิ่งอื่นใดต้องไม่ลืมการป้องกันเกมรับให้ดีด้วย ที่ลีกลาลีกาสโมสรเรอัลมาดริดมองว่าการเก็บแต้มสะสมไปเรื่อยๆ ผลการแข่งขันอาจจะเสมอหรือแพ้ได้บางนัด แต่กับแชมเปี้ยนลีกจะมีช่วงเวลาสำคัญอย่างแมตช์เดย์และรอบน็อกเอาท์ที่ไม่สามารถผิดพลาดได้เลย อันเชลอตติอยากให้ลูกทีมทุกคนเข้าใจในสิ่งนี้ครับ ความกังวลของสตาฟโค้ชเกี่ยวกับเกมรับของทีมในฤดูกาลนี้ก็มีบ้าง หลังจากที่ทีมไม่สามารถเซ็นสัญญาเลนี่โยโรกองหลังอนาคตไกลวัย 18 ปี ที่ย้ายจากสโมสรลินของลีกฝรั่งเศสไปทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาคาดการณ์ว่าซีซั่นนี้อาจเสียประตูเพิ่มขึ้น 10-15 ลูก แต่ความกังวลนี้ก็ทดแทนด้วยการมาของเอ็มบัปเป้ที่คาดว่าจะถล่มตาข่ายได้มากขึ้นเช่นกันครับ อันเชลอตติได้ขอให้สโมสรช่วยหาเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเสริมทีม แต่เขาก็รู้ว่าดีลนี้อาจจะไม่สำเร็จ ถ้าไม่เป็นไปตามแผนก็ยังสามารถถอยชูอาเมนี่ลงไปทดแทนแอแดร์มิลิเตาและอันโตนิโอรูดิเกอร์ในช่วงที่สองคนนี้มีอาการบาดเจ็บ ในฐานะผู้จัดการทีมเรอัลมาดริด อันเชลอตติจะต้องบริหารจัดการกับผู้เล่นที่มีอยู่ให้ได้ เรื่องราวนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงตลาดซื้อขายฤดูกาลที่แล้ว บอร์ดบริหารของทีมไม่ได้เซ็นแฮร์รี่เคนเพื่อเข้ามาแทนเบนเซม่าที่ย้ายออกจากทีมไป รวมถึงช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม อันเชลอตติต้องการเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ เพราะปัญหาบาดเจ็บที่ทำให้เหลือตัวเลือกเพียงรูดิเกอร์กับมิลิเตา และล่าสุดในช่วงซัมเมอร์นี้ คำขอที่จะเพิ่มทีมสตาฟโค้ชของเขาก็ไม่ได้รับการอนุมัติเช่นกัน อันเชล็อตติและผู้ช่วยของเขารู้ดีว่าหากเทียบสถิติการทำประตูกับฤดูกาลที่แล้ว ที่ทีมยิงได้ 87 ประตูจาก 38 นัดในลาลีกาและจบด้วยการคว้าแชมป์พร้อมกับผลต่างประตูอยู่ที่ 61 ประตู อีกทั้งมีแต้มทิ้งห่างจากทีมอันดับ 2 ถึง 10 แต้มเป็นเรื่องยาก และฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ทีมไม่มีคนที่จะเปิดบอลให้เพื่อนได้แม่นๆอย่างโทนี่โครสแล้ว อาดากูแล และลูก้าโมดริชอาจเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนี้แทน อย่างไรก็ตาม ด้วยประสบการณ์ที่ยังไม่มากพอของอาดากูแลวัย 19 ปี และลูก้าโมดริชที่จะอายุครบ 39 ปีในเดือนกันยายนนี้ ย่อมมีพลังในสนามน้อยลงอย่างแน่นอน อันเชล็อตติน่าจะมองหาผู้เล่นที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมส่วนใหญ่ นั่นทำให้โรดริโก ลูคัส บาสเกส หรือแม้แต่บอเบเด้กองกลางสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลายตำแหน่งต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่ประเด็นหลักอยู่ที่การใช้งานเอ็มบัปเป้ว่าจะถูกวางแผนอย่างไร และการปรับตัวของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเวลาที่ต้องเล่นร่วมกับเขา ทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อรูปแบบเกมรุก และเกมรับของเรอัลมาดริดอย่างไร นั่นเป็นสิ่งที่แฟนบอลคงต้องติดตามกันต่อไป ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ